การจัดสอบธรรมสนามหลวง คณะสงฆ์จังหวัดพิษณุโลก 1. ประธานและกรรมการสนามสอบ 1.1 ดำเนินการเปิดสอบให้ตรงเวลา และต้องดำเนินการสอบในวิชาแรกในเวลา 8:30 น. 1.2 ประธานสนามสอบควรตรวจความพร้อมสนามสอบให้เรียบร้อยอย่างน้อย 1 วันก่อนทำการสอบ 1.3 จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสอบ 1.4 ประธานสนามสอบแสดงความคิดเห็น และลงนามในสมุดเซ็นเยี่ยม 1.5 ประธานสนามสอบอำนวยการสอบให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์โปร่งใส 2. การจัดสนามสอบ ห้องสอบ 2.1 ดำเนินการจัดห้องสอบให้เป็นไปตามหลักสากลนิยม 2.2 แบ่งแยกห้องสอบให้ชัดเจนไม่จัดห้องสอบรวมชั้น 2.3 จัดโต๊ะสอบให้มีระยะห่างที่เหมาะสมไม่จัดโต๊ะสอบแบบนั่งรวมกลุ่ม 2.4 ห้องสอบต้องมีพื้นที่เพียงพอในการจัดวางโต๊ะสอบ 2.5 ห้องสอบมีอากาศถ่ายเทได้ดี 2.6 ติดป้ายห้องสอบ ป้ายรายชื่อผู้เข้าสอบเพื่อให้ผู้เข้าสอบได้ตรวจสอบความถูกต้อง 3. การปฏิบัติสำหรับผู้เข้าสอบ 3.1 ก่อนมาทำการสอบควรจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนให้เรียบร้อย 3.2 เมื่อมาถึงสนามสอบดำเนินการตรวจสอบข้อมูลรายชื่อเลขที่นั่งสอบห้องสอบให้เรียบร้อย 3.3 กระดาษใบตอบ และกระดาษเขียนตอบให้ใช้กระดาษตราสนามหลวงที่จัดให้ไว้เท่านั้น 3.4 การเขียนตอบในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมต้องเขียนด้วยหมึกสีดำสีน้ำเงิน หรือดินสอเท่านั้น 3.5 การเขียนตอบในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมต้องเขียนรหัสสนามสอบ และรหัสสอบให้ถูกต้อง พร้อมทั้งทำเครื่องหมายถูกในช่องให้ชัดเจนกับระดับการสอบ และช่วงชั้นในการสอบ 3.6 การตอบปัญหาวิชาธรรมพุทธวินัยให้ฝนคำตอบลงในกระดาษใบตอบด้วยดินสอ 2B เพราะใช้เครื่องในการตรวจ 3.7 การเขียนกระดาษคำตอบปรนัย ต้องเขียนข้อมูลให้ชัดเจนดังนี้ 1. เขียนชื่อนามสกุลด้วยตัวบรรจงให้ชัดเจน และรักษาความสะอาดของกระดาษคำตอบไม่ให้มีรอยเปื้อนโดยเด็ดขาด 2. เขียนข้อมูลสำนักเรียนว่า คณะจังหวัดพิษณุโลก หรือจังหวัดพิษณุโลก ตัวบรรจงให้ชัดเจน 3. เขียนข้อมูลสนามสอบต้องระบุชื่อสถานที่ในการทำการสอบ บางสนามสอบมีนักเรียนมาสอบหลายโรงเรียนควรระวังจะสับสน 4. ฝนรหัสช่วงชั้นให้ถูกต้องเช่นป คือประถม ม คือมัธยม อ คืออุดม 5. ฝนรหัสทศชั้นให้ถูกต้องเช่นตรี ธรรมศึกษาตรี โทธรรมศึกษาโท เอกธรรมศึกษาเอก 6. ฝนรหัสสนาม 6 หลักให้ถูกต้อง ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย 3160 7. ฝนรหัสเลขที่สอบ 5 หลักให้ถูกต้องเช่น 10001 เป็นต้นดูได้จากบัญชีรายชื่อ 8. ก่อนส่งกระดาษคำตอบให้ตรวจทานให้เรียบร้อย 4. กรรมการกำกับห้องสอบ 4.1 การลงชื่อผู้เข้าสอบให้ลงชื่อด้วยตัวบรรจง และให้ผู้เข้าสอบลงชื่อช่วงที่ส่งข้อสอบในแต่ละช่วงเท่านั้น เช่นช่วงเช้าสอบกระทู้ลงชื่อครั้งที่ 1 ช่วงบ่ายสอบปรนัยลงชื่อครั้งที่ 2 4.2 เรียงกระดาษคำตอบผู้เข้าสอบจากน้อยไปหามาก ตามลำดับเลขที่ในบัญชีรับใบตอบ 4.3 ให้กรรมการกำกับห้องสอบตรวจเช็คการเขียนข้อมูลผู้เข้าสอบให้เรียบร้อยเช่นรหัสสนาม เลขประจำตัวผู้สอบ ชื่อนามสกุล ชื่อสนามสอบเป็นต้น 4.4 กระดาษสอบแบบปรนัย ห้ามเย็บแม็กหรือขีดเขียน ทำสัญลักษณ์ใดๆโดยเด็ดขาด 4.5 การสอบแบบปรนัยคือวิชาธรรม พุทธและวินัยอยู่ในใบตอบเดียวกัน และกำหนดให้สอบแบบต่อเนื่องไม่อนุญาตให้นักเรียนออกจากห้องสอบจนกว่าจะสอบครบทั้ง 3 วิชา 4.6 ให้กรรมการกำกับห้องสอบลงชื่อในใบรับใบตอบตัวบรรจงเท่านั้น 4.7 กรรมการกำกับห้องสอบไม่ต้องเขียนสรุปจำนวนผู้สอบ เลขที่ผู้ขาดสอบ และเวลาในการสอบหน้าบัญชีรับใบ ตอบให้เป็นหน้าที่ของกองงานเลขานุการเพื่อป้องกันความผิดพลาด 4.9 กรณีที่มีรายชื่อผิดให้แก้ไขรายชื่อในบัญชีแก้ไขข้อมูล ห้ามแก้ไขในบัญชีรับใบตอบ 5 กองงานเลขานุการ 5.1 การรับข้อสอบธรรมศึกษาทุกระดับกำหนดให้รับข้อสอบผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ของสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงและให้กองงานเลขา เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดพิมพ์สำเนาเท่ากับจำนวนผู้เข้าสอบ และให้แจกสอบทีละวิชา เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนของผู้สอบ 5.2 ห้ามถ่ายภาพในขณะแพ็คข้อสอบ 5.3 บัญชีรับใบตอบส9ให้ปฏิบัติดังนี้ 1. หากมีผู้ขาดสอบให้กองเลขานุการขีดเส้นแดงทับให้ชัดเจนตั้งแต่ช่องเลขที่จนถึงช่องลงชื่อและประทับขาดสอบด้วยหมึกสีแดงในช่องหมายเหตุในใบรับใบตอบ 2. ให้กองงานเลขานุการเขียนเวลาในการทำการสอบในบัญชีรับใบ ตอบให้ตรงกับเวลาที่แม่กองธรรมสนามหลวงกำหนดให้เหมือนกัน 3. ให้กองงานเลขานุการเขียนเลขที่ผู้ขาดสอบไว้ในบัญชีรับใบตอบเช่น 001 ถึง 10001 001 ถึง 10032 เป็นต้น และสรุปจำนวนผู้ขาดสอบ คงสอบในบัญชีรับใบตอบ 4. กองงานเลขานุการตรวจทานการลงชื่อในบัญชีรับใบตอบให้ครบถ้วนทั้งผู้เข้าสอบ และกรรมการเพื่อป้องกันการผิดพลาด 5.4 ใบตอบประโยค ใบปิดหน้าซองคำตอบ ให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ให้เขียนเป็นเลขไทยทั้งฉบับ และเขียนให้อ่านออก 2. ให้ระบุรหัสสนามให้ชัดเจนถูกต้อง 3. ให้ระบุจำนวนซองที่มุมขวามือให้ชัดเจน 4. ชื่อสนามสอบต้องระบุเป็นชื่อทางการ และถูกต้องไม่ระบุชื่อย่อ อักษรย่อ หรือชื่อที่ใช้เรียกทั่วไป และระบุจังหวัดให้ชัดเจนถูกต้อง 5. ให้ทำเครื่องหมายถูกระบุให้ชัดเจน ในกรณีสอบวิชาปรนัย ให้ทำเครื่องหมายถูกทั้ง 3 วิชา 6. ให้ระบุจำนวนกระดาษคำตอบตามจริง 7. การเขียนเลขที่หน้าซอง ฉบับแรก ให้ระบุกระดาษคำตอบฉบับแรกของผู้ที่มาสอบจริง ฉบับสุดท้าย ให้ระบุกระดาษคำตอบฉบับสุดท้ายของผู้ที่มาสอบจริงในห้องนั้นๆ 8. การระบุวันที่ และเวลาให้ระบุวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วิชากระทู้ธรรม ให้ระบุเวลา 11:40 น.วิชาประนัยธรรม พุทธ วินัย ให้ระบุเวลา 16 นาฬิกา 9. การลงชื่อกรรมการในใบตอบประโยคให้ลงชื่อด้วยตัวบรรจง โดยมีประธาน3สอบ1รูปและกรรมการอีก ท่านซึ่งจะเป็นกรรมการฝ่ายบรรพชิต หรือคฤหัสถ์ก็ได้แต่ควรเป็นกรรมการชุดเดียวกันในการลงนาม 9. การลงชื่อกรรมการในใบตอบประโยคให้ลงชื่อด้วยตัวบรรจง โดยมีประธาน3สอบ1รูปและกรรมการอีก ท่านซึ่งจะเป็นกรรมการฝ่ายบรรพชิต หรือคฤหัสถ์ก็ได้แต่ควรเป็นกรรมการชุดเดียวกันในการลงนาม 5.5 การบรรจุซอง กระดาษคำตอบให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ใบตอบวิชากระทู้ให้นับบรรจุไม่เกิน 120 ฉบับต่อ 1 ซอง อยู่ในดุลยพินิจของกองเลขา แต่เลขที่จะต้องไม่ค่อมห้องสอบ 2. ใบตอบวิชาประนัย ธรรม พุทธ วินัย นับบรรจุไม่เกิน 500 ฉบับต่อ 1 ซอง 3. ให้บรรจุโดยยึดถือจำนวนห้องสอบเป็นเกณฑ์เช่น ตัวอย่างที่ 1 กรณีมีห้องสอบ 6 ห้องห้องละ 40 คน ให้บรรจุห้อง 1-3 เป็น 1 ซอง 120 ฉบับ ห้อง 4-6 เป็น 1 ซอง ห้องสุดท้ายจะเหลือเท่าไหร่ก็รวมตามนั้น ตัวอย่างที่ 2 กรณีห้องสอบ 7 ห้องห้อง 30 คน ให้บรรจุห้อง 1-3 เป็น 1 ซอง 105 ฉบับ ห้อง 4-7 เป็น 1 ซอง การบรรจุซองต้องแยกระดับให้ชัดเจนไม่ให้ปนกับ หรือรวมกันเช่นระดับประถม มัธยม อุดม ผนึกปากซองด้วยเทปกาว แบบบาง ให้เรียบร้อยจากนั้นนำใบตอบประโยคมาแปะทับระหว่างปากซองและตัวซอง ให้ประทับตราสนามหลวง ที่มุมทั้ง 4 มุมของใบตอบประโยค และที่ก้นซอง 5.6 สมุดเซ็นเยี่ยม 1. หน้าผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวงไม่ต้องเขียน หรือดำเนินการใด ๆ ให้เว้นไว้ 2. หน้าประธานอำนวยการให้ประธานสนามสอบเป็นผู้เขียนความคิดเห็นและลงนาม 3. หน้าสถิติให้กองงานเลขานุการ เป็นผู้ลงข้อมูลสถิติในการสอบ และให้เจ้าคณะอำเภอหรือรองเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ลงนาม 4. การลงชื่อเยี่ยมสนามสอบสามารถลงได้ทุกท่านไม่ว่า จะเป็นกรรมการฝ่ายบรรพชิต หรือคฤหัสถ์ท่านใดมาก่อนลงก่อนไม่ต้องเว้นไว้ 5.7 ในกรณีที่ผู้สอบมาสอบช่วงเช้า แต่ช่วงบ่ายไม่เข้าสอบให้กองงานเลขานุการดึงข้อสอบในวิชาแรกออกแล้วตีว่าขาดสอบ เพื่อให้บัญชีรับใบตอบ และตัวข้อสอบตรงกันทั้งสองช่วงไม่สับสนในการตรวจสอบ 5.8 บัญชีเรียกชื่อส7ให้กองงานเลขานุการดำเนินการขีดเส้นแดงและประทับขาดสอบ ในกรณีมีผู้ขาดสอบ และให้ประธานสนามสอบลงนาม เพื่อส่งมอบคืนให้สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก 6. กองงานเลขานุการระดับอำเภอ 6.1 ให้สำนักงานเลขานุการระดับอำเภอดำเนินการจัดส่งเอกสารดังนี้ 1. หนังสือนำ 2. บัญชีเรียกชื่อส7 3. รายรับรายจ่าย 4. สถิติในระบบ ให้ลงข้อมูลในระบบให้เรียบร้อยก่อนปริ้นแล้วลงนาม 5. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสอบ 6. บัญชีข้อแก้ไขข้อมูล 7. สมุดเซ็นเยี่ยม 8. ใบทะเบียนพัสดุหลังสอบ 6.2 ให้เลขานุการระดับอำเภอดำเนินการส่งข้อสอบมายังสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก วัดคูหาสวรรค์ ภายในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ก่อนเวลา 18 นาฬิกา